สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ผมHuRaf และในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น map Project Mugetsu นะครับผม map ใหม่นะครับ Bleach ที่น่าเล่นที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับผม ซึ่งในวันนี้ เราก็จะมาสอนนะครับผมเกี่ยวกับการเล่นการเปิด shikai นะครับ แล้วก็การรีเผาการสุ่มดาบอะไรต่างๆ ที่ทุกคนอยากจะรู้นะครับผมในคลิปนี้ ซึ่งผมเนี่ยได้ไปรวบรวมข้อมูลเนี่ยจากพวกฝรั่งมาพอสมควรแล้วนะครับผมที่จะมาทำนี้เป็นคลิปนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดู เกิดใครอยากเล่นเป็นเนี่ยกรุณานะครับ อย่ากอคลิปนะครับผมโอเคฮะอย่างแรกนะครับผมคือการใส่โค้ดนะครับผมการใส่โค้ดนี่สามารถใส่ได้แค่ตรงนี้เลยนะ มันจะเขียนว่า redeem code นะครับผมก็ คุณสามารถใส่ได้คือผมจะขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับผมตอนนี้เท่าที่ผมรู้ก็คือมีอยู่3โค้ดนะเกี่ยวโค้ด spin แล้ว spin นี่จะสุ่มไปสุ่มอะไรตรงไหนโอเคแล้วกด play ไปก่อนนะครับ แล้วคราวนี้มันจะมีคำว่า teleport ก็คือจะเข้าเล่นในเกมกับ rank นี่ก็คือน่าจะการสู้ rank นะครับผมเป็น1-1นะ อันนี้ custom player ก็คือการ แต่งตัวละครนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปเลย ทุกคนต้องแต่งตัวอยู่แล้วฮะซึ่งมาหน้านี้ปุ๊บเนี่ยทุกคนก็ทำการแต่งตัวได้เลยนะครับผมอะไรพวกนี้เสื้อกางเกงจมูกสีผมอะไรพวกนี้ใส่ไปเต็มที่แล้วครับผมแล้วคราวนี้ โค้ดที่เราใส่เนี่ยที่เราได้ spin มาเนี่ย เราจะใช้มันยังไงนะครับผมแล้วก็มาดูทางด้านขวานะครับ มันจะมี Common Legend Uncommon Rare Legendary Mythic แล้วก็ War Power นะครับผมก็ระดับ Rare ที่สุดแล้ว ซึ่งผมเนี่ยได้สุ่มไปแล้วนะครับ มันคือการสุ่ม clan นะ มันคล้ายๆ Project Slayer นะครับแบบนี้นะครับผมก็มันเป็นการสุ่ม clan นะ ย้ำว่าสุ่ม clan นะครับผม เพราะฉะนั้นการที่คุณสุ่มไปเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวว่าคุณจะได้ดาบอะไรนะครับ อย่างผมเนี่ยสุ่มได้ของอูริวนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องเป็นควินซี่ครับ ผมก็ใช้ความสามารถมันได้นะครับผม เหมือนกับตอนคุณเล่น Project Slayer ครับคามาโดะเนี่ยก็ไม่ สามารถโดนแดดได้ถ้าเป็นอสูรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แต่นี้เป็นของ Project Mugetsu ครับก็เหมือนกันครับผม ถ้าเกิดคุณสุ่มได้ยามาโมโตะ คุณเข้าไปในเกมคุณก็ไม่ได้ว่าจะได้ดาบของยามาโมโตะนะครับ คุณก็จะเป็นอยู่แค่ในตระกูลของมันนะครับผม ผมจะไปทำให้ดูในเกมนะครับ อย่างผมเนี่ยเป็นของอูริวนะครับ อูริวของผมคือการกดปุ่ม H เพื่อทำการใช้ความสามารถนะครับผม โอเค เมื่อใครมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ย ก็ทำการสุ่มได้ตามใจนะครับ มันก็จะได้ spin อยู่ที่ประมาณ 55 นะครับผม spin แล้วคุณก็ทำการสุ่ม เอาอันที่คุณพอใจแล้วครับ แล้วคุณก็ทำการ กด teleport ไปเลยฮะ เพื่อเข้าไปเจอกันในเกมเลย อ่ะเมื่อเราเข้ามาในเกมนะครับผมก็ท่านผู้ชมตอนแรกจะไม่ได้เป็นยมทูตนะ ฉะนั้นการที่จะเป็นยมทูตเนี่ยคือมันจะมีสัญลักษณ์บอกนะตอนคุณเริ่มเกมมามันจะมีการเป็นแบบว่าของพวก Hollow นะแล้วก็เป็นยมทูตอะไรฮะมันจะเป็นตาสีฟ้ากับสีแดงนะครับผมถ้าใครอยากเป็นยมทูตเนี่ยก็เดินตามตาสีฟ้านะครับผมมาคุยกับอุราฮาระ เมื่อคุณคุยเสร็จเนี่ยมันก็จะทำการให้คุณเนี่ยไปตี Hollow หนึ่งตัวนะครับแล้วมาคุยกับมันใหม่คุณก็จะได้เป็นยมทูตแล้วนะครับผม ส่วนพวก Hollow เนี่ยก็จะตรงข้ามนะครับผมก็ไปตียมทูตครับ1ตัวแล้วก็มาคุยกับ ตัวที่มันให้ quest นะครับผมก็อันนี้ผมไม่รู้นะเพราะผมยังไม่ได้ทำนะครับผมก็คือมันเหมือนกันครับผมก็แค่ไปตียมทูต1คนนะแล้วก็มาคุยกับตัวที่เราไปรับ quest นะครับผมแล้วก็จะกลายเป็น Hollow นะครับผม ซึ่งคราวเนี้ยเมื่อเราเนี่ยได้กลายเป็นยมทูตปุ๊บมันจะมี item นี้ครับผม item อันที่2นะครับผม ที่เอาไว้กดใช้นะครับก็คือถ้าเกิดเรากดใช้เนี่ย มันก็จะเหมือนในเรื่องนะครับก็คือจะกลายเป็นยมทูตนะแล้วกดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือเราจะกลายเป็นมนุษย์นะครับผมที่ทำอย่างเงี้ยเพราะว่าบาง quest เนี่ยมันจะมี quest ที่ว่าสำหรับมนุษย์เท่านั้นนะครับผมที่สามารถทำได้นะครับยมทูตไม่สามารถทำได้นะครับผม ถ้าลิ้นพันก็ขออภัยนะผมเป็นคนพูดเร็วนะฮะ ในเรื่อง quest เนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าไม่ได้ตายตัวอะไรเท่าไหร่นะครับผมก็คือเหมือนกับฟาร์มได้เกือบทุก quest นะครับผมแต่จะมีบาง quest ที่บอกเลเวลนะส่วน quest ที่ไม่ได้บอกเลเวลเนี่ยคือทำได้ทุกเลเวลเลยนะ แล้วก็ทำได้เรื่อยๆด้วยอย่างเช่น quest นี้ครับผมที่ มันยืนอยู่ตรงนี้ก็คือมันจะเห็นว่าครับมันจะไม่มีเลเวลเลยนะก็คือคุณสามารถรับได้เลย แต่ผู้เล่นใหม่เนี่ยเมื่อเขากลายเป็นยมทูตแล้วเขามักจะฟาร์มกันเนี่ย มันจะเป็นจุดนี้ฮะนี่ครับผมหลังนี่นะครับผมดูไว้ หลังตรงที่เรารับ quest เป็นยมทูตนะ ให้เรา เดินตามเส้นสีแดงนี้มาครับผมไปที่ทางนู้นนะ ก็คือตรงนี้นะครับผมก็คนเขาจะมารับ quest ตรงนี้กันนะครับแล้วก็ทำการฟาร์มนะครับผม ไอเรื่อง quest เนี่ยก็คงไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับทุกคนสามารถแบบเจอตัวก็ลองไปกดคุยแล้วก็รับ quest มาได้เลยนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตีนะครับแต่ถ้าเป็นการเก็บของก็จะขึ้นสัญลักษณ์บอกนะครับว่าของที่ให้เก็บอยู่ตรงไหนนะครับผม แล้วคราวนี้เราก็มาพูดถึงขั้นแรกนะครับผมก็คือการเล่นนะครับปุ่มต่างๆนะครับผมโอเค ขั้นแรกคือพวกดาบเนี่ยเรามาคุยเรื่องนี้กัน กดเมื่อคุณทำการกด M นะครับผมมันจะทำการเปิดเมนูด้านซ้ายนะ เมนูแรกคือปาร์ตี้นะครับผมก็คุณสามารถเชิญเพื่อนเข้าตี้ได้ปกติเลยแล้วทำการ setting เนี่ยก็เป็นการเซตปุ่มหรือปรับภาพถ้าเกิดใครไม่ไหวนะครับ ส่วน skill เนี่ยก็จะมีพวก mastery นะครับผมก็อย่างเช่นดาบเนี่ยมันต้องการ mastery นะ ถ้าเกิดคุณฟาร์ม mastery เนี่ยถึง25อย่างนี้คุณก็ต้อง ไปปลดล็อกมันโดยการใช้เงินด้วยนะครับผมก็พอปลดล็อกมาปุ๊บ skill จะอยู่ตรงนี้คือพวก skill ตรงเนี้ยเป็นเหมือนพวก skill อาวุธครับผมพวก skill อาวุธเนี่ยก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้นะ โอเคครับผมแล้วคราวเนี้ยไอ้ skill ตรงนี้ของผมเนี่ยคืออะไรที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้ไอ้ skill ที่ขึ้นอยู่ตรงเนี้ยมันคือ skill ของ shikai ของผมนะครับผมซึ่ง shikai ของผมเนี่ยคือ ซันเกสึนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปว่ากันอีกทีนะคือตอนนี้เราจะมาพูดถึงการเล่นก่อนนะครับผมก็อย่างแรกนะครับผม อย่างที่ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วครับปุ่ม F ครับกันครับผมปุ่ม Q อ่ะทำการ dash ปุ่มเดินก็ W A D ปกติเลย คลิกซ้ายทำการตีนะครับผมส่วนเกมนี้คลิกขวาจะไม่มีนะ กด spacebar 2ครั้งทำการกระโดดได้ฮะ ล็อกหน้าจอให้กด Control นะครับผมแล้วกด Shift ทำการวิ่ง โอเคเราไปกันแบบเร็วๆเลยนะเพราะคลิปนี้น่าจะยาวนะครับผมอีกวิธีนึงนะครับคือการตีกลางอากาศนะครับผมการตีกลางอากาศเนี่ยคุณต้องกดคลิกซ้ายรัวๆนะครับผมแล้วกด spacebar ค้างนะครับมันจะเป็นการตีกลางอากาศนะครับผม เรามาทำให้ดูกันดีกว่า เห็นไหมฮะมันจะทำการตีกลางอากาศนะครับผม นี่นะครับผมโอเค ต่อไปนะครับผมปุ่ม R นะครับปุ่ม R จะเป็นปุ่มการรีนะครับผมรีพวก stamina นะครับผมตอนที่แบบว่าคุณกด skill รีเลือดก็คือมันจะมีมาให้นะ เป็น skill นี้ เห็นไหมมันจะมีหลอดตรงนี้นะที่ลดลง เมื่อเลือดคุณเสียเยอะเนี่ยมันก็จะลดเยอะนะครับผมคุณก็ทำการกด R เพื่อการรีมันได้นะ เดี๋ยวตอนคุณมีชิไคคุณต้องใช้หลอดนั้นเหมือนกันครับผมอ่ะ bug ซะละ โอเคไม่เป็นไร แล้วคราวนี้ มันจะมี การกด K นะครับผมคือการที่คือการนั่งสมาธินะ ก็คือในเนี้ย คุณจะสามารถ ทำชิไคได้คือตรงนี้เลยนะครับผม แต่ใครที่อยู่ในโลกนี้นะครับแล้วกดเนี่ยมันจะกดไม่ได้นะครับมันจะขึ้นในพวกนี้นะครับผมก็คือมันจะให้คุณเนี่ย ไปที่ Society นะครับผมคุณถึงจะนั่งสมาธิแล้วกดไอ้พวกนี้ได้นะครับผมโอเค เพราะฉะนั้น ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเรามาเริ่มวิธีการบอกวิธีการทำชิไคเลยนะครับผม วิธีการทำชิไคนะครับผมคุณ ฟังตรงนี้เลยนะ วิธีการต่อไปคือการทำชิไคนะครับผมการทำชิไคเนี่ยอย่างแรกนะครับผมคุณต้องปลดล็อก skill เซนไคมงนะซึ่ง skill เซนไคมงเนี่ย หาได้จากตรง Soul Reaper ตรงนี้นะครับผม อ๋อ skill หายไปไหนเนี่ยโอเค เซนไคมงเนี่ยตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจนะว่ามันฟาร์มยังไงแล้วผมคือผมก็ฟาร์มเวลปกติเลยนะแล้วคราวเนี้ยมันก็จะปลดล็อกได้ตอนนั้นผมฟาร์มเวลถึง20เองนะ แล้วมันก็ปลดล็อก skill นี้ให้นะผมก็คือคุณต้องมากดเองนะแล้วกดล็อกไปปุ๊บพอคุณปลดล็อกได้เนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าคุณจะเวลเท่าไหร่ถ้าคุณกดปลดล็อกได้เมื่อไหร่เนี่ย คุณก็ เปิดประตูเซนไคมงได้เลยนะ คือเปิดเนี่ยเพื่อที่จะไปที่ Society นะนี่อย่างนี้เลย อ่ะเมื่อคุณมาถึงที่ Society แล้วนะครับผมก็วิธีการแรกเลยนะครับที่ทุกคนจะต้องทำนะครับผมก็คือการกด K นะครับผม คราวนี้เนี่ยเมื่อคุณกด K เนี่ยมันก็จะสามารถกดพวกอักษรตามนี้ได้แล้วนะครับผมก็ คือการกดเนี่ยให้หลอดนี้มันเต็มนะครับผม ก็คือ เนี่ยอย่างแรกนะครับผมก็ผมจะมีข้อมูลจากฝรั่งนะครับผมที่ผมได้มานะครับแล้วผมจะแปะรูปให้ดูนะ ตอนเลเวล5เนี่ยมันจะได้เป็นชื่อของดาบของเรานะครับผม มาแล้วคราวนี้พอถึงเลเวล 20 เนี่ยมันจะเป็นการเปิดชิไคนะครับผม มันก็จะขึ้นตรงนี้มานะครับผมให้เราทำการกดเพื่อเข้าไปตีนะ แล้วพอเลเวล 50 เนี่ยคือการบังไคนะครับผมแต่ผมยังไม่แน่ใจนะว่าเลเวล 50 ตอนเนี้ยบังไคเข้ามาหรือยังนะครับผมที่ผมรู้คือชิไคนะ ก็คือสำหรับคนที่อยากซื้อ game pass คือซื้อได้เลยฮะตรงนี้ฮะ150 นะครับผม พอคุณซื้อมาเนี่ยมันก็จะบอกหมดแล้วครับตรงนี้มันก็จะปลดล็อกนะครับเราก็จะบอกว่าตอนเนี้ยคุณ EXP เท่าไหร่แล้วตรงนี้เลเวลเท่าไหร่นะครับผม ก็คือคล้ายๆการเป่าน้ำเต้าใน Project Slayer ครับผมว่ามีเลเวลน้ำเต้านี่ก็เป็นเลเวลการทำสมาธิอะไรอย่างนี้ เมื่อคุณซื้อ game pass เนี่ยมันก็จะบอกเลเวลบอก EXP พอคุณดูว่า พอถึงเลเวล 20 ปุ๊บตัวนี้มันก็จะปลดล็อกขึ้นมาอย่างนี้แล้วคุณกด ส่วนสายฟรีเนี่ยที่ไม่ได้เติมนะครับผมก็ ทำเหมือนผมเลยก็คือการ พิมพ์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูนี่พิมพ์นี้ ผิดก็ไม่เป็นไรครับมันจะลดลงเฉยๆ นี่ฮะพอเราทำการกดเนี่ย ถ้าเกิดคุณยังเลเวลแรกๆอยู่เนี่ยพอคุณกดเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับมันจะขึ้นสีเขียวตรงนี้ขึ้นว่าแบบเลเวลคุณ up แล้วนะอะไรอย่างนี้ให้คุณดูนะครับผมแต่ ถ้าใครแบบขี้เกียจนั่งนับเลเวลตอนมัน up นะครับผมคุณก็กดไปเรื่อยๆนะฮะ พอถึงเลเวล 20 อะมันตรงนี้มันจะเด้งขึ้นมาเองนะผมแล้วคุณก็ทำการกดเข้าไปสู้เลย คราวนี้เนี่ยเมื่อคุณตีเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมคราวนี้มันก็จะสามารถใช้ชิไคได้แล้วครับผมและวิธีใช้ชิไคเนี่ยคือคุณต้องไปฟาร์มหลอดนี้ครับผมให้เต็มนะครับหลอดสีฟ้านะครับผมก็วิธีการฟาร์มก็คือการตีคนไม่ก็ทำการตีมอนนะครับผมให้มันเต็มนะ ผมจะรีบทำให้มันหลอดมันเต็มก่อนนะครับผมโอเค ทีนี้เนี่ยเมื่อหลอดสีฟ้าคุณเต็มแล้วนะครับผมก็ ขั้นตอนต่อไปคือการพิมพ์คำสั่งของมันนะครับผมก็คือการเรียกชื่อดาบอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งไอชื่อดาบเนี่ยผมไปดูมาหลายๆช่องนะครับผมก็คือบางช่องเนี่ยเขาก็จะพิมพ์เป็น SING นะครับผมแล้วก็ตามด้วยชื่อดาบนะครับผมโอเคก็จะมีส่วนใหญ่ที่ผมไปดูนะจะมีช่องคนไทยแล้วก็ช่องฝรั่งนะครับผมที่ใช้กับเฮียวรินมารู้นะครับที่แบบว่าน่าจะเหมือนแบบจงกรีดร้องอะไรอย่างนี้ไหม แล้วก็จะมีบางช่องที่เขา ใช้เป็น HOWL อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ตามด้วยชื่อดาบนะครับผม ซึ่งเท่าที่ผมคิดนะ ก็คือผมว่ามันแปลงร่างได้หมดแล้วครับไอ้คำสั่งพวกนี้ผมว่าที่เขาตั้งไว้ผมว่ามันน่าจะเป็นการที่แบบว่า ใช้เรียกคำนำหน้านะ แบบมันใช้แปลงร่างได้หมดครับผมก็เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เพราะบางคนเนี่ยเขาจะบอกว่า มันจะเป็นเฉพาะดาบนะผมแต่ผมจะมาลองให้ดูนะ ตอนนี้คือที่ผมใช้ก็จะเป็น Awaken นะครับผมก็เป็น AWAKEN นะครับผมแล้วก็ลูกน้ำแล้วก็ตามด้วยชื่อดาบนะครับผมก็ ผมจะลองใช้ดู3ชื่อเลยนะครับผม นี่ครับผมก็ พอคุณพิมพ์ว่า Awaken แล้วก็ตามด้วยชื่อดาบนี่ก็คือมันก็จะใช้ ดาบได้แล้วครับผมโอเคฮะ มันก็จะเท่ๆอย่างนี้เลย นี่ skill เกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะผม ต่อไปผมก็จะ ลองใช้ชื่ออื่นให้ดูเลยนะแบบ รวดเร็ว ต่อไปแล้วครับผมเราก็จะมาดูชื่อนะครับผมที่เขาใช้กับพวกฮิลริมารุนะว่าถ้าเกิดมาใช้กับเกสึกะเนี่ย ก็คือซันเงสึเนี่ยถ้าเกิดใช้เนี่ยมันจะได้หรือเปล่า นี่ครับผม มาดูกันนะ เห็นไหมฮะมันใช้ได้เหมือนกันนะครับผม ต่อไปอีกชื่อหนึ่งนะครับผม ต่อไปก็เป็นการรีดาบนะครับผมรีดาบนี่ก็คือดาบเล็กนะครับผมที่เรา มีนะครับผมไม่ใช่ดาบฟันวิญญาณนะ ไอ้ดาบเล็กนี้นะครับผมไอ้ดาบที่เราถืออยู่งี้แล้วก็จะมีพวกท่าโพสในการยืนนะครับผมก็ ง่ายๆเลยคือคุณต้องไปที่ Society ก่อนนะครับผม โอเคเมื่อคุณมาที่ Society แล้วเนี่ย ถ้าคุณอยู่ข้างในนะครับผมให้คุณวิ่งออกประตูมานะครับผม ประตูของที่นี่มันก็จะมีเยอะนะก็ออกประตูมาก่อนก็ได้ฮะ เดี๋ยวเราจะเดินเลาะๆขอบเอานะครับผม คือมันจะเป็นหมู่บ้านนะครับผมที่มันจะอยู่หลังเขานะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผม ต้องไปทางนี้ คือหมู่บ้านเนี่ยทางเข้ามันจะง่ายมากเลยนะ เดี๋ยวผม ตรงนู้นนะผมก็จะเป็นทิศที่แดดส่องพอดีเลยนะ เห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นทางขึ้นเลยนะครับผมก็มันจะต่ำๆนี้เลย ดูประตูก็ได้ฮะถ้าเกิดคุณอยู่ในเมืองเนี่ยคุณก็เดินหาประตูแล้วก็มองให้มันผ่านมามันจะเห็นหมู่บ้านพอดีเลยนะ คุณก็วิ่งไปที่หมู่บ้านเลย ตรงนี้ผมจะไม่กอยนะผมจะ เดินมายาวๆเลยนะผม นี่ครับผมเราจะมาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ คราวนี้เราก็จะมาคุยกับตัวไมกี้นะครับผมเรางานกด E ไปเลย เมื่อคุณคุยแล้วใช่ไหมครับผมตรงนี้มันก็จะมีบอกอันนี้คือการ รีท่าถือดาบนะครับผมอันนี้รีสีนะ ส่วนเนี้ยคือการรีดาบนะครับคือตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นดาบอื่นนะครับผมก็ เป็นเหมือนเปลี่ยน skin นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นท่ายืนนะครับตอนเราไม่ถือดาบนะครับผมโอเคตามนี้เลย ซึ่งมันจะมีวิธีการรีนี่ครับรีวิญญาณนะครับผมก็คือรีดาบฟันวิญญาณอ่ะคือรีชิไคของเราก็คือการที่เราไปตีกับพวกบอสเนี่ยมันจะมีพวกบอส map นะครับผมก็ตามพวกโลกแรกก็มีนะครับผมกับโซซ i ตี้ก็มีนะ เมื่อคุณตีไปเนี่ย มันจะได้ไอหินชมพูชมพูมานะครับผมก็ไอหินชมพูเนี่ยมันสามารถรีได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นพวกเผ่าพวก skin หรือพวกชิไคนะครับผมก็ แล้วแต่ว่าคุณจะรีเลยนะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับผม ก็ถ้าเกิดในคลิปนี้ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ ขอลาตัวไปก่อน สวัสดีครับ